สวัสดีค่ะพบกับรายการI-chanพยากรณ์ดูดวง สิบสอง ราศี ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีเมษท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน การงาน เจองานด่วน งานเร่ง ต้องรีบจัดลำดับให้ดี การเงิน รายจ่ายจุกจิกเยอะ คุมงบให้ดี ความรัก คนโสดเจอคนถูกใจแต่ยังไม่ชัดเจน คนมีคู่มีเรื่องเล็กน้อย อย่าเถียงกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง โชคลาภได้โชคจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้า เลขเด่น ศูนย์เก้า สามสิบสอง ราศีพฤษภ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม การงาน ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่หรือย้ายงาน มีคนสนับสนุน การเงิน มีลาภลอยจากของเก่า หรือทรัพย์สินเก่า ความรัก ความรักมั่นคง คนรักเข้าใจดี โชคลาภ ได้ลาภจากเลขทะเบียนรถ เลขเด่น สิบแปด ห้าสิบหก ราศีเมถุนายนท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน การงาน งานเหนื่อยแต่สำเร็จ มีคนอิจฉา ให้ระวังเพื่อนร่วมงาน การเงิน มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษ หรือโบนัส ความรัก คนโสดมีคนเข้าหา คนมีคู่ระวังคำพูดจิกกัด โชคลาภ เสี่ยงโชคจากเพื่อนสนิท เลขเด่น ศูนย์เจ็ด สี่สิบสอง ราศีกรกฎ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม การงาน มีโอกาสเดินโยกย้ายงาน หรือมีโปรเจกต์เพิ่ม การเงิน เงินไหลเข้าไว แต่ก็ออกไวเหมือนกัน ความรัก คนโสดยังไม่ชัดเจน คนมีคู่ต้องหาเวลาให้กันมากขึ้น โชคลาภ ได้โชคจากญาติผู้ใหญ่หรือของเก่า เลขเด่น สิบสาม แปดสิบเก้า ราศีสิงห์ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม การงาน ได้โชว์ฝีมือ ผลงานโดดเด่น การเงิน มีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามา ความรัก คนโสดเจอคนใหม่ๆเข้าหา คนมีคู่พัฒนาความสัมพันธ์ โชคลาภ ได้โชคจากเพื่อนร่วมงาน เลขเด่น ยี่สิบห้า หกสิบหก ราศีกัน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน การงาน งานเยอะ วุ่นวาย ต้องละเอียดรอบคอบ การเงิน ใช้เงินกับการเดินทางหรือดูแลคนอื่น ความรัก คนโสดมีคนต่างถิ่นเข้าหา คนมีคู่ระวังเรื่องเล็กน้อยกลายเป็นเรื่องใหญ่ โชคลาภ ได้โชคจากการเดินทาง เลขเด่น ศูนย์สี่ เจ็ดสิบสาม ราศีตุล ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม การงาน ได้ร่วมงานกับคนเก่ง งานราบรื่น การเงิน รายรับดีขึ้น มีโชคจากหุ้นส่วน ความรัก เข้าใจกันดี มีเวลาให้กัน โชคลาภ ได้โชคจากการเจรจาหรือการเดินทาง เลขเด่น สิบเอ็ด หกสิบสี่ ราศีพิจิก ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน การงาน ได้รับมอบหมายงานสำคัญ ต้องรับมือกับความกดดัน การเงิน เงินคล่องตัว ได้รับเงินก้อน ความรัก คนโสดมีคนมาสนใจ คนมีคู่มีความเข้าใจและสนับสนุนกัน โชคลาภ ได้โชคจากเอกสาร หรือหมายเลขที่เกี่ยวกับงาน เลขเด่น ยี่สิบเก้า แปดสิบแปด ราศีธนู ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม การงาน โปรเจกต์เดิมเริ่มเดินหน้า อาจได้พัฒนาเพิ่ม การเงิน การเงินดี มีรายได้เสริม ความรัก คนโสดพบรักในที่ทำงาน คนมีคู่ไปได้เรื่อยๆ โชคลาภ ได้โชคจากเบอร์โทรศัพท์ เลขเด่น สิบเจ็ด หกสิบสาม ราศีมังกร ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม การงาน งานนิ่งขึ้น จัดระบบได้ดี การเงิน รายจ่ายมีแต่ไม่เกินตัว ความรัก ความสัมพันธ์มั่นคงแต่ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น โชคลาภ ได้โชคจากของใช้ใกล้ตัว เลขเด่น ยี่สิบเอ็ด สามสิบเก้า ราศีกุม ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ การงาน ได้รับโอกาสดีๆจากเพื่อนร่วมงาน การเงิน การเงินดี มีหลายทาง ความรัก คนโสดเจอคนสายงานเดียวกัน คนมีคู่เข้าใจกัน โชคลาภ ได้โชคจากอีเวนต์หรือการประชุม เลขเด่น สิบสอง ห้าสิบแปด ราศีมีน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม การงาน มีแรงบันดาลใจไม่ไหมการเงิน มั่นคง มีเกณฑ์ได้ของใหญ่ ความรัก คนโสดเจอคนมีประสบการณ์ คนมีคู่เข้าใจกัน โชคลาภ ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือความฝัน เลขเด่น ศูนย์ห้า เจ็ดสิบเจ็ด ติดตามรายการI-chanพยากรณ์ได้ ที่ เฟซบุ๊ก เพจชื่อ อิชั้น พบกันใหม่ คราวหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามอิชั้นนะคะ